อาการขาดธาตุเหล็กเป็นอาการที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายของเรามีระดับธาตุเหล็กที่ต่ำผิดปกติ ก็เกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุค่ะ เช่น การกินอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ กระบวนการดูดซึมธาตุเหล็กของร่างกายมีปัญหา การเสียเลือดจำนวนมาก และการตั้งครรภ์เป็นต้น การขาดธาตุเหล็กเพียงเล็กน้อย ร่างกายมักจะยังไม่พบอาการผิดปกติอะไรนะคะ หรืออาจจะพบเพียงแค่อาการอ่อนเพลียเท่านั้น แต่เมื่อภาวะขาดธาตุเหล็กเริ่มจะมีความรุนแรงขึ้น เลือดในร่างกายจะลำเลียงออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆได้ไม่เพียงพอ ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก อาการที่มักจะพบก็คือเวียนศีรษะ เซื่องซึม อ่อนเพลียผิดปกติ เล็บเปราะ หักง่าย หายใจไม่อิ่ม ตัวซีด รู้สึกเจ็บบริเวณลิ้น มือและเท้าเย็น หัวใจเต้นเร็ว เบื่ออาหาร หรือมีความรู้สึกอยากรับประทานสิ่งที่ไม่มีคุณค่าทางสารอาหาร เช่นดินหรือน้ำแข็งค่ะ อาการขาดธาตุเหล็กอันตรายหรือไม่ บอกไว้เลยนะคะว่าอาการขาดธาตุเหล็กที่ไม่รุนแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอันตราย แต่คนที่ขาดธาตุเหล็กอย่างต่อเนื่องแล้วไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ซึ่งนี่ก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาได้ เช่น เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่าย เสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนทางหัวใจและปอด เช่น ภาวะหัวใจเต้นเร็ว หรือหัวใจวาย ในกรณีที่เป็นเด็กอาจจะกระทบต่อกระบวนการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ช้าผิดปกตินะคะ ถ้าเกิดในคนที่กำลังตั้งครรภ์ก็อาจจะส่งผลทำให้เด็กคลอดก่อนกำหนด และทารกมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าปกติได้ค่ะ ถึงแม้ว่าอาการขาดธาตุเหล็กบางอาการจะดูไม่ค่อยรุนแรง แต่ว่าคนที่มีอาการข้างต้น ก็ควรต้องไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจ และการรักษาที่เหมาะสม รวมถึงต้องหลีกเลี่ยงการกินยาหรืออาหารเสริมธาตุเหล็กด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าภาวะขาดธาตุเหล็ก ถือเป็นภาวะที่ต้องได้รับการวินิจฉัย วางแผนในการรักษา และได้รับการติดตามรักษาอย่างต่อเนื่องโดยแพทย์เท่านั้นค่ะ คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับธาตุเหล็กให้มากขึ้นอีกนิดนึงธาตุเหล็กนั้นแบ่งออกได้เป็น 2 ชนิดด้วยกัน นั่นคือชนิดฮีมและชนิดไม่ใช่ฮีมค่ะ ธาตุเหล็กทั้ง 2 ชนิดนี้เนี่ยสามารถพบได้ในอาหารทั่วไป ทั้งประเภทในเนื้อสัตว์และพืชผัก แต่อาหารประเภทพืชผักนั้น มักจะพบเฉพาะธาตุเหล็กชนิดไม่ใช่ฮีมเท่านั้น ส่วนอาหารประเภทเนื้อสัตว์ก็จะมีธาตุเหล็กทั้ง 2 ชนิดค่ะทั้งนี้ธาตุเหล็กชนิดฮีมถือเป็นชนิดที่ร่างกายของเราสามารถดูดซึมได้ดีกว่า ผู้ที่กินมังสวิรัติหรือผู้ที่ไม่กินเนื้อสัตว์มากนัก ก็อาจต้องกินพืชผักที่มีธาตุเหล็กให้มากขึ้นเล็กน้อย นอกจากชนิดของธาตุเหล็กแล้วการกินอาหารหรือเครื่องดื่มบางชนิด ร่วมกันกับอาหารที่มีธาตุเหล็กก็ยังมีผลต่อกระบวนการดูดซึมธาตุเหล็กของร่างกายด้วย โดยร่างกายจะดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้นเมื่อกินพร้อมกับอาหารที่มีวิตามินซี เช่น มะเขือเทศ กีวี ผักใบเขียว หรือในรูปแบบของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ร่างกายของเราจะดูดซึมธาตุเหล็กได้น้อยลงเมื่อกินร่วมกับอาหารที่มีแคลเซียม หรือเครื่องดื่มบางชนิด เช่น ชา กาแฟ และไวน์แดง ดังนั้นควรจะเลือกกินอาหารหรือเครื่องดื่มเหล่านี้ในช่วงเวลาระหว่างมื้ออาหารแทน เพื่อให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การกินอาหารที่มีธาตุเหล็กในปริมาณที่เหมาะสม ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เนื่องจากว่าการกินธาตุเหล็กในปริมาณที่มากเกินไป อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ โดยเฉพาะเมื่อกินในขณะที่ท้องว่าง เช่น ปวดท้อง ท้องผูก คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย รวมถึงยังส่งผลกระทบต่อกระบวนการดูดซึมสังกะสีของร่างกายอีกด้วยค่ะ สำหรับปริมาณความต้องการธาตุเหล็กของแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ อย่างอายุ เพศ แหล่งอาหารที่กิน ความถี่ในการบริจาคเลือด และปัญหาทางด้านสุขภาพต่างๆ ซึ่งในเบื้องต้นอาจจะเลือกกินตามปริมาณสารอาหารที่แนะนำให้บริโภคประจำวันสำหรับคนไทยดังนี้ คุณผู้ชายอายุ 19 ปีถึง 60 ปี ให้กินประมาณ 11.5 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ส่วนถ้าเกิดอายุ 61 ปีขึ้นไป ก็ให้กินประมาณ 11 มิลลิกรัมต่อวัน คุณผู้หญิงอายุ 19-50 ปี ให้กินประมาณ 20 มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนอายุ 51 ปีขึ้นไป ให้กินประมาณ 10 มิลลิกรัมต่อวัน ผู้ที่ให้นมบุตรในช่วงที่ทารกอายุ 0-5 เดือน ที่ประจำเดือนยังไม่กลับมา ก็ให้กินในปริมาณประมาณ 13 มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนเด็กผู้ชายอายุ 9-12 ปี ให้กินประมาณ 11.5 มิลลิกรัมต่อวัน อายุ 13-15 ปี ให้กินประมาณ 15 มิลลิกรัมต่อวัน อายุ 16-18 ปี ให้กินประมาณ 11 มิลลิกรัมต่อวัน เด็กผู้หญิงอายุ 9-12 ปี ให้กินประมาณ 12.5 มิลลิกรัมต่อวัน หรือ 15.6 มิลลิกรัม ถ้าหากเริ่มมีประจำเดือน ส่วนอายุ 13-18 ปี ให้กินประมาณ 16 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ทารกและเด็กเล็กอายุ 6-11 เดือน ให้กินประมาณ 9 มิลลิกรัมต่อวัน อายุ 1-3 ปี ให้กินประมาณ 5 มิลลิกรัมต่อวัน อายุ 4-5 ปี ให้กินประมาณ 6 มิลลิกรัมต่อวัน อายุ 6-8 ปี ให้กินประมาณ 6.6 มิลลิกรัมต่อวัน ผู้ที่ต้องการกินอาหารที่มีธาตุเหล็ก อาจจะเลือกจากตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ สัตว์เนื้อแดง อาหารประเภทสัตว์เนื้อแดงอย่างเนื้อวัว หรือเนื้อหมูเป็นอาหารที่มีธาตุเหล็กที่หาได้ง่าย ซึ่งนอกจากธาตุเหล็กแล้วนะคะ อาหารประเภทนี้ก็ยังอุดมไปด้วยสารอาหารอื่นๆอีกมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน สังกะสี ซิลิเนียม และวิตามิน B ค่ะ อย่างไรก็ตามเพื่อสุขภาพที่ดี ควรจำกัดปริมาณการกินสัตว์เนื้อแดงให้เหมาะสม เนื่องจากอาหารประเภทนี้มักจะมีปริมาณไขมันอิ่มตัวอยู่มากทีเดียว ซึ่งก็ถือเป็นสารอาหารที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ หรืออาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ถ้าหากกินในปริมาณที่มากเกินไป เช่นนำไปสู่ภาวะอ้วน หรืออาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ เนื้อปลาโดยเฉพาะปลาทูน่า ปลาทู และปลาดุก ถือเป็นอาหารที่มีธาตุเหล็กที่น่าจะเหมาะกับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก นอกจากจะมีธาตุเหล็กสูงแล้วนะคะ เนื้อปลาก็ยังถือเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำอีกด้วยค่ะ เนื้อปลายังอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์อีกหลายอย่าง เช่น วิตามิน B3 ซิลิเนียม วิตามิน B12 และกรดไขมันโอเมก้า 3 เป็นต้น เครื่องในสัตว์ โดยเฉพาะตับ ถือเป็นแหล่งของธาตุเหล็กและสารอาหารอื่นๆอีกมากมายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน วิตามิน B ทองแดง ซิลิเนียม และโคลีน อย่างไรก็ตามนอกจากธาตุเหล็กและสารอาหารในข้างต้นแล้ว เครื่องในสัตว์ยังมาพร้อมกับคอเลสเตอรอล ซึ่งเป็นไขมันที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ถ้าหากกินในปริมาณที่มากจนเกินไป และสิ่งที่สำคัญ ผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยงการกินตับ เนื่องจากตับมีปริมาณวิตามิน A ค่อนข้างสูง ซึ่งงานวิจัยก็พบว่าการรับประทานวิตามิน A ในปริมาณมากขณะตั้งครรภ์นั้น ก็อาจจะส่งผลทำให้ทารกมีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดได้ค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ